จะออกไปข้างนอกทั้งทีหน้าสดแบบนี้ไม่รอดแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเมย์เลยจะมาแต่งหน้าด้วยครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ วี ทู Revolution ยู วี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นครีมกันแดดที่จะช่วยปกป้องผิวเรานะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ตัวเนื้อครีมกันแดดนะคะ จะเป็นเนื้อ fluid นะคะ บางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ คือทาแล้วนะคะ ซึมเข้าผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเมื่อทาแล้วนะคะ จะเห็นความแตกต่างระหว่างด้านที่ทาแล้วก็ไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าต่อกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นลุคใสๆของเมย์นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะคะ ว่าน้องเขาจะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะทุกคนน้องเขากันน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ และหลังจากที่เมย์ได้ทาไปประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ คือหน้าไม่มีมันเยิ้มเลยนะคะ แถมผิวไม่มี drop อีกด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายลุยนะคะ หรือต้องการครีมกันแดดที่ครบจบในตัวเดียวนะคะ เมย์แนะนำครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะ